สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียมาพูดคุยเรื่อง Shopee Food นะครับอ่าล่าสุดจากเพจ Shopee Food นะครับ ก็ได้แจ้งว่าบริการใหม่นะครับ บริการส่งพัสดุด่วนถึงบ้านจากร้านใน Shopee นะครับ ส่งด่วนก็เป็นอ่า Shopee มันเป็น X มันเป็น Express เนาะมันไม่ใช่คือมันมันจะมี Shopee Express ที่เป็น Shopee รับส่งพัสดุทั่วไปที่เหมือนแฟลชเหมือนเคอรี่เหมือนไปรษณีย์อย่างนั้น แต่อันเนี้ยจะเป็นเหมือน Robinhood Express อ่า Line Man Messenger Grab Express Skootar Lalamove นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ Delivery อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยเคยพูดเมื่อ เมื่อจำไม่ได้อยู่คลิปไหนนะครับ แต่เคยพูดว่าสังเกตว่าเฮียคิดว่าในอนาคต อ่า Shopee ต้องมี Shopee Express แน่นอน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว Shopee ได้มีการทำสำรวจเป็นปีนะเว้ยช่วงน่าจะเป็นช่วงก่อนที่ Shopee จะมีการปลดพนักงานนะครับ ช่วงนั้น Shopee ได้มีการส่งข้อมูลส่งลิงก์ให้ทางไรเดอร์ทุกๆคนเนี่ยทำแบบสอบถามเข้าไป เรื่องการส่งพัสดุเรื่องการส่งอ่าเป็นงาน Messenger นะครับ ขั้นตอนแรกตอนนี้ Shopee ก็ทำตัวของอ่าส่งพัสดุด่วนกรุงเทพปริมณฑลมันรวมปริมณฑลเนี่ยมันรวมไอ้นี่มากนะ คือนนทบุรีปทุมนะครับ สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมแสดงว่ามันก็ครอบคลุมให้บริการเยอะมากๆ เริ่มสองตุลา มันครอบคลุมเหมือน Lalamove เหมือน Skootar พวกนี้เลยถูกปะก็คือการที่สมมติว่าลูกค้า สมมติว่าเฮียเนี่ยเฮียมีร้านค้าอยู่ในเมือง เป็นร้านค้าของ Shopee นะครับ ปกติสมมติว่าถ้าลูกค้าเฮียอยากได้แบบด่วน คือใน Shopee เนี่ยมันสามารถเลือกได้เนาะเป็นการส่งผ่านอ่าพัสดุทั่วไปก็คือกรุงเทพก็จะประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ต่างจังหวัดก็ไป สามถึงห้า วัน โดยประมาณนี้ก็การให้บริการก็จะเป็นพวกอ่า Shopee Express นะครับ Flash Kerry เจ เอ็น ที ไทย อ่า ไปรษณีย์ นินจาแวนนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับ อันที่สองมันสามารถติ๊กได้ว่าให้มารับหน้าร้าน อันที่สามเป็นการติ๊กได้เหมือนกัน เป็นการที่อ่าทางร้านค้าส่งด้วยตัวเอง ด้วยขนส่งของตัวเองที่ตัวเองโคไว้นะครับ อันต่อไปอย่างที่เฮียบอกว่าเคยพูดว่ามันต้องมีแน่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งว่าเป็นการส่งด่วน เพราะว่าในตัวของ Lazada เนี่ยมันมีส่งด่วน แต่มันไม่ใช่การส่งด่วนแบบแบบนี้ เป็นการส่งด่วนที่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันต้องได้ประมาณนี้นะครับ ในตัวตัวของ Shopee เริ่มทำแล้วเฮียคิดว่า e-commerce อื่นๆต้องเริ่มทำบ้าง แต่ Shopee พร้อมกว่าเพราะอะไร เพราะ Shopee มี Shopee Food Driver นะครับที่เป็น อ่าสามารถรับงานได้ทันทีแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยอาจจะเป็นไป co กับแอปพลิเคชันอื่น นะครับเพื่อทำการ ให้มีไรเดอร์ขึ้นมาแต่ตัวของ Shopee ปูทางมาแล้วในอนาคตต่างจังหวัดเนี่ยว่า ก็อาจจะมีเพิ่มไปเหมือนคล้ายๆ Grab แหละมันก็มีเพิ่มไปในทุกจังหวัดถ้าจังหวัดไหน มีความต้องการมากเขาก็เพิ่มไป นะครับสมมุติว่าอ่ะมาพูดถึงเฮียเป็นร้านค้าและลูกค้าเนี่ยเฮียอาจจะอยู่นนทบุรีหรืออยู่ส่วนไหนของกรุงเทพก็ได้เขากดสั่งปุ๊บ แล้วเขาคำนวณได้เลยว่า คำนวณได้เลยเพราะอะไรเพราะลูกค้ามีการสั่งของ Shopee เป็นประจำลูกค้าจะมีการปักหมุดที่ถูกต้องอยู่แล้วปัจจุบันเนี้ยในในแอป Shopee เนี่ยมีการทำการให้ลูกค้าปักหมุดด้วย มีแผนที่ของ Shopee เองนะครับแล้วก็มีการปักหมุด บางทีเนี่ยแม่นยำพอสมควรแหละ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะแม่นยำพอสมควรในณปัจจุบันในตัวของลูกค้าที่ผ่านสั่งผ่าน e-commerce เราต้องมองจาก e-commerce กับ Shopee Food ก่อนนะแยกกันตัวของ e-commerce ที่เป็น Shopee เนี่ย นะครับรู้อยู่แล้วว่าประมาณราคาเท่าไหร่ Shopee อาจจะอัดโปรโมชั่นเข้าไปว่าเรียกส่งพัสดุด่วนกรุงเทพปริมณฑล นะครับลูกค้าสามารถเรียกได้แล้วมีส่วนลด คูปองนู่นนี่นั่น ร้านค้าก็เห็นราคาลูกค้าก็เห็นราคากดมาสมมุติสินค้านี้ ห้าพัน บาท นะครับแต่ว่า ทาง ทางอ่าร้านค้าก็จะเห็นอ่าลูกค้าเห็นราคาบวก ห้าพัน บวกค่าขนส่ง สองร้อย พอกดมาปุ๊บร้านค้าแพ็คของส่งทันที อ่ามันก็จะจบแล้วภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ลูกค้าจ่ายตังก็อาจจะจ่ายผ่าน Shopee จ่ายผ่านบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ ทางไรเดอร์ก็มีหน้าที่จัดส่งให้ ร้านมีหน้าที่เตรียมของ ให้พร้อมเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นบริการใหม่บริการเสริมขึ้นมาผมคิดว่าก็ในอนาคต Shopee อาจจะมี Shopee Taxi นะครับเมื่อเขาปูทางเขาใช้ Database ของเขาแล้วผมคิดว่าอนาคตเขามีถ้าเขามีเมื่อไหร่แล้ว มันจะเป็นการที่ครบวงจรมากกว่าทุกๆแอป การที่ Shopee ทำพัสส่งพัสดุด่วนเนี่ยอาจจะทำให้งานของแอปอื่นๆเนี่ยน้อยลงเพราะอะไรมันอยู่ในระบบ Shopee แล้ว ทุกอย่างในระบบ ร้านค้าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปอ่ะถ้าลูกค้าต้องการด่วน อ่ะลูกค้าสั่งมาฉันต้องเรียก Grab พอเรียก Grab เสร็จ อ่าฉันต้องปักหมุดให้ถูกปักหมุดผิดเดี๋ยว Grab แม่งโทรมานู่นนี่นั่นหรือโรบินหรือโอ้ยวุ่นวายอันนี้มันปักถูกเป๊ะๆนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าให้ส่งที่บ้านส่งที่ทำงานมันเลือกได้เลย นะครับทำให้ อ่าต่อไปเนี้ยงาน Lalamove Skootar งานที่เป็น ส่งพัสดุส่งของ Messenger เนี่ย อาจจะถูก ดึง โดนโดน Shopee เนี่ยดูดมาเมื่อร้านค้ามันพร้อมส่งอยู่แล้ว เนี่ยคิดว่าหลายๆร้านเนี่ยมันมีร้านอยู่ใน Shopee อยู่นะ นะครับ มีทั้ง Shopee Lazada TikTok มันมีหมดนะครับ มันทำให้ตอนนี้มันครบวงจรต่อไป สมมติว่า Shopee ทำระบบขึ้นมาได้ รับ partner ที่เป็นรถกระบะล่ะ รถสี่ประตู รถห้าประตู เอส ยู วี ลูกค้าสั่งของมาคำนวณได้นี่ ในระบบคำนวณได้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ลูกค้าสั่งมาสิบชิ้น ต้องการส่งด้วยรถเก๋ง รถห้าประตู รถ เอส ยู วี รถตู้ทึบ เฮ้ย มัน มันสามารถเรียกได้ มันสามารถจองล่วงหน้าก็ได้ว่า ฉันเรียกทางนี้พรุ่งนี้เช้า ส่งมาส่งให้ฉันหน่อย เตรียมของให้ฉัน แล้วพรุ่งนี้เช้าระบบเรียกจองไปปุ๊บ ตู้ทึบรับงานวิ่งไปรับของ ไปส่งของให้ลูกค้า เฮ้ย แม่ง โอ้โห มัน มันดูแล้วมันสะดวกไปหมด คือ Shopee มัน คือกลายเป็นว่าตอนนี้ Shopee ได้เปรียบกว่าทุกๆแอป เพราะอะไร เพราะที่มี อีคอมเมิร์ซ มี food มี pay มี later มี มีอะไรอยู่ในมือหมดทุกอย่าง ร้านค้าเข้ามาได้นะครับ ร้านอาหารเข้ามาได้ ร้านค้าทั่วไปก็ขาย อีคอมเมิร์ซ ได้ Shopee มีไลฟ์ ในอนาคต Shopee จะมี Shopee ที่เป็นวิดีโอ แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเหมือน TikTok เหมือน YouTube นะครับ เหมือน Facebook อีก มีแน่นอนเพราะว่าเฮียไปเห็นฟังก์ชันมาแล้วที่เฮียเคยโพสต์อยู่ใน ใน ในช่องทางของเฮีย มันมีแล้วนะครับ เตรียมพร้อมไว้เถอะ ในต่างจังหวัดใครมีความสามารถใครมีของอะไรที่สามารถเอามาขายได้เตรียมพร้อมแล้วเอามาขายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋ด้วย ช่วงนี้เฮียไปเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับ อยู่เกือบท้ายซอยเลยนะครับ เช้าวันธรรมดาอาจจะมีแซนด์วิชในราคากล่องละสิบบาท เสาร์อาทิตย์มีข้าวไข่เจียวเริ่มต้นที่กล่องละยี่สิบบาท ส่งเครื่องยี่สิบห้านะครับ สองฟองสามห้า นะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ สวัสดีครับ